ก็กล่าวสวัสดีก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะ F กันเช่นเคยวันนี้จะมาเล่นเกมที่คล้ายๆ Valorant ที่จริงมันมาก่อน Valorant จะเริ่มด้วยซ้ำแต่ไหนๆก็มีเกมนี้เข้ามาแล้วก็ต้องขอ มาเล่นหน่อยแล้วกัน เฮ้ยทำรหัสใหม่มาเนี่ย โอ้โหกว่าทำคลิปทีไรรหัสใหม่ต้องมาทั้งทีเลยวะ ก็ที่จริงถ้าผมไม่ทำคลิปเกมมันก็จะไม่แหลกหรอกแต่เวลาทำคลิปเกมค่อนข้างจะแหลกก็ต้องขออภัยด้วยครับ อืม วันนี้ขอไม่เล่นแรงให้กันเพราะว่าเวลาเล่นแรงตุยทุกที อืม อืม อื้อหือแป๊บเดียวนี่ก็ปาไม่เท่าไหร่เลยเนี่ย เอ้ารหัสใหม่วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่หรอกมั้งรหัสใหม่ เออ รหัสเก่ายังอยู่ดีวะ นี่ก็รหัสใครวะเนี่ย นี่ก็ไม่ใช่หรอกมั้ง รหัสกู เฮ้ยกูไม่อยากเปลี่ยน หืม โอเคเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอไปอัปเกรดบางส่วนก่อน อ่าใส่กระบอกเรียบร้อยโอเค ใส่เซ็ตมาแล้วโอเคก็ วันนี้ขอไม่เล่นแรงแรกกัน จะขอมาเล่น เพราะแบบนี้เนี่ยโอเค เฮ้ย เฮ้ยลืมลงของไอ้เหี้ย อืม ไอ้ห่าลืมว่าไอ้เหี้ยลืมลงของ เฮ้ยจะได้แล้วอีกไม่กี่วัน ตัวข้าวันนี้ต้องอดทน เอออีกไม่กี่วันวันที่สี่ก็จะท้า โอ้ เอาละพร้อมแล้ว ขออนุญาตเอามุมกล้องอยู่ตรงนี้นะว่ามันดูง่ายดิ รู้ว่าตอนเช้าเนี่ยไม่มีใครเล่นเฮ้ย เอาละเอาละ ตรงนี้ก็อึดดิมาดิ
เดี๋ยววันนี้ไปดูกางเกงในที่นัทมีขายเปล่า
โอเคตอนนี้ก็ได้มาครับ อืม
สักสองตัว
<coughs> โอ้โคตรเงียบเลย ปุ๊บช็อต แพ้ไป ยังซื้อซื้อไม่ได้โอเคยัง ได้กระบอกตรงนี้
หรือเบอร์เอ็ม
โอเคตอนนี้ก็ได้ปืนมา เอ้ยเอ้ยมามา โอเคเดี๋ยวผมขออ้อมมานี้ดีกว่า อันนี้ดูจะอ้อมง่ายว่ะ ไลท์ เล็งเลยปืน เล็งเลยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอ๊ยโอ๊ยเชียร์เชียร์ไปไหนวะ เอาหนึ่งเอาหนึ่ง แตก โอ้โห ดูสมอง ลาก่อน เสียเสีย โอเค ช่วยกันนะ ช่วยกันผมช่วยก่อน โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ปืนต้องมาแล้ว ปืนแรงไม่ก็จะมีเดี๋ยวเอา เอาตรงนี้มาแทน เอาปืน โอ้ เออเออเออ เออ ผมใจเพื่อนนำไปก่อนเลยดีกว่า แต่ปืนสั้นไงเอออุ๊ยจะ ตกปืนเลยกูเนี่ย เคลียร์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  โอ้โห ตัวปืนระยะประชิดซะด้วย อ๋อ อ๋อ กูดาวแม่ง โอ้ยทำไมวะ มาแล้วกูก็ ชาเลย นี่ก็ โอ้โหไม่ไม่ช้า ยังดีกว่านั้นอ่ะ สองหนึ่งสองปึ๊บ ล่าง ล่าง ต้องลงนั่งต้องลง จะตาย ตอนนี้ได้ก็ต้องไป กูงงแล้ว โอ้ยแตก ไปเล่นพอมีระดับด้วย คือปืนดีกว่านี้วะช็อตกันอะเฮีย เกาะหาย ขอนี้ด้วย อย่างน้อยก็ยังพอมีโอเคแค่นี้พอเฮ้ยสุดท้ายด้วยนี่คือปืน เฮียแล้วมีปืนกระบอกเดียว เอาซุปเปอร์ขายเอาไปแล้วกัน ฮะ
ยังแม่สั่งมาแล้วอะ
โอเค กลับมาต่อกับเกม ตอนนี้เกิดอะไรเนี่ย เฮ้ยจะไม่เป็นที่เท่าไหร่ ตอนนี้พอ กันก็บอกสู้ๆแล้ว สไลด์เอ้ยเอ้ย เอ้ยตอนนี้คือเราต้องมุ่งหาเพื่อนกัน จงทำตัวให้มีประโยชน์ อ้าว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 เยอะจังวะ อ้าวเฮ้ยใจเย็น ไม่ใช่ผมจะไหนวะ ทำไมข้างหน้าผมไม่เคยเขาข้างหน้าวะ ข้างหน้าเขาจับเออเออเออ โอ้ยแตกแตกช่วยด้วย เว้นก่อนเว้นก่อนโอ้ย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 จะแตกจะแตก โอ้ยมึงนี่ก็บ้าเลือดกันจังวะเฮ้ยผมหน้าควาย โอ้คือมึงนี่ก็โอ้โหเฮียหน้าหีกันกันนะเฮ้ย เออ คือมันดี เฮ้ยเราชนะมันแล้ว แต่คะแนนเดียวเราก็จะเป็นฝ่ายชนะน้อง แต่เขาจะเอาปืนมา ใช้เหี้ยระดับแดง ระดับแดงนี่ต้องใช้ เฮ้ย มีกระบอกนี้หรือว่าวันนี้เลยจ้า ก็เปลี่ยนปืน ไอ้ที่นี่เราไม่ได้หรอ เอาแบบนี้ โอ้ใช่ เต็มเหนียวไปด้วยอัจฉริยภาพ มาดิเฮียตอนนี้กูได้ ไอ้เฮียใจเย็นปืน ไป let's go คือตอนเนี้ยกูมีซุปเปอร์คาร์ระเบิดอะ ระเบิดได้แค่สอง ตอนนี้ต้องการระเบิดระเบิดจากพวกเราไปก่อน อันตรายกับกูได้ทุกเมื่อ ยิงอะ อุ้ยข้างบนข้างบน เอาอยู่ไหนวะ โอ้ใช้นะไอ้แรกไอ้เหี้ย ฮัลโหลฮัลโหลซุปเปอร์คาร์ โชคดีหาย โอเค อันนี้คือประโยชน์กู คือก่อนที่มา โอ้ติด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 ไปใช้ซุปเปอร์คาร์ไปเยอะเลย ฮัลโหล ตายไปซุปเปอร์คาร์ มาดิ ไปแล้วเด้อ ไปโทรไฟหนึ่งตัวไปฆ่าเขาแล้ว โอ้ยอยู่ข้างหลัง เยี่ยมเกมที่ใช้ Valorant นี่มันก็สนุกดีนะเนี่ย เฮ้ยอันดับหนึ่งคือกูเว้ย เฮ้ยอันดับสองคือกูอะยินโด จู่ๆกูเทพทูในจักรวาล เฮ้ยสองดาวแล้วเดี๋ยว สามดาวแล้ว โอ้โห ภูมิใจตัวเอง เฮ้ยลำกล้องใหม่ ชื่อกระบอก ตัวกระบอกมาแล้วว่า ว่าไง มันไม่มีพวกมันเลย นี่ก็ตัวกระบอกมาแล้วครอบครอง โอ้ยเยดโด้ลำกล้องใหม่ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยังครอบครองไม่ได้ อีบอมกูมีอะ มานี่มา อืม ผมยังไม่ได้เลี้ยงโชว์แล้วกันเพราะมันเป็นเด็กไก่แล้วก็ โอ้ยโอ้ครับ โอเคโอเค กล่องก็ไม่น่าจะเอา นี่นะ กล่องมันดิโอเค เฮ้ยไม่อะไรเงินเนี่ยโอเคโอเค ผมได้พันฟ้าแต่ไม่ค่อยได้ใช้ มันยังมีค่า เลือกอะไรไม่ได้เลย เอาล่ะก็ อ๋อความจำเต็ม โอเคก็จริงแค่นี้ก็